สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride with T ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้ กับ Royal Enfield Guerrilla 450 รุ่นปี 2025 รถ naked bike คลาสกลางที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะสายขี่ในเมืองสายเดินทางและคนที่อยากได้รถบุคลิกดิบเท่มีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนใคร และที่สำคัญรุ่นนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดประเทศไทยแล้วด้วย วันนี้เราจะคุยกันแบบละเอียดใช้ประสบการณ์การขี่จริงแนวคิดของรถรุ่นนี้ความเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองไทย รวมถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทยแบบเข้าใจง่าย ใครกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้ข้อมูลครบแน่นอน Royal Enfield Guerrilla 450 คือรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ roadster หรือ naked bike ที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับฮิมาลายัน 450 แต่ปรับบุคลิกใหม่ทั้งหมดให้เหมาะกับการใช้งานบนถนนเรียบ เน้นความสนุกคล่องตัวและการขี่ในชีวิตประจำวัน Guerrilla 450 ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้รถที่ขี่ง่าย แต่ยังมีแรงบิดและพลังเครื่องยนต์ที่เร้าใจ ไม่ใช่ adventure ไม่ใช่สปอร์ตจ๋าแต่เป็นรถที่อยู่ตรงกลางและตอบโจทย์คนเมืองได้ดีมาก ดีไซน์ของ Guerrilla 450 จะให้ความรู้สึกแข็งแรงดิบเท่ตามสไตล์ Royal Enfield แต่ก็มีความทันสมัยมากขึ้นเส้นสายตัวรถดูสั้นกระชับถังน้ำมันออกแบบให้ดูหนาและแน่น ให้ความรู้สึกบึกบึนตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าทรงกลมแต่เป็นไฟเลดเต็มระบบให้กลิ่นอายคลาสสิกผสมความโมเดิร์นอย่างลงตัว ไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็นเลดทั้งหมดทำให้รถดูทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆของค่ายอย่างชัดเจน ตำแหน่งท่านั่งของ Guerrilla 450 ถือว่าเป็นมิตรกับผู้ขี่มากเบาะไม่สูงเกินไปแฮนด์ยกกำลังดีขี่ในเมืองไม่เมื่อยแขนไม่ตึงขาไม่งอมากน้ำหนักรถกระจายดีทำให้ควบคุมง่าย แม้ในความเร็วต่ำหรือเวลารถติดแบบสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานคร ก็ยังเอาอยู่สำหรับคนไทยที่มีส่วนสูงประมาณ 165-175 เซนติเมตรสามารถวางเท้าได้ค่อนข้างมั่นใจ หัวใจหลักของ Guerrilla 450 คือเครื่องยนต์ขนาด 452 ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Royal Enfield ให้กำลังสูงสุดประมาณ 40 แรงม้าและแรงบิดราว 40 นิวตันเมตร จุดเด่นของเครื่องยนต์ลูกนี้คือแรงบิดมาเร็ว ออกตัวดีมากเหมาะกับการใช้งานในเมืองขี่แซงขี่มุดขี่หนีรถติดทำได้สบายๆและยังมีแรงปลายพอสำหรับการขี่ทางไกล ความเร็วเดินทาง 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้แบบไม่เครียด เสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์แบบ Royal Enfield มีความทุ้มหนาไม่แหลมเกินไปฟังแล้วได้อารมณ์รถคลาสกลางที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน ใครที่ชอบ feel เครื่องสูบเดียวจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน และที่สำคัญเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้มีความเรียบขึ้นสั่นน้อยลงกว่า Royal Enfield รุ่นเก่าอย่างชัดเจนทำให้การขี่ทางไกลสบายขึ้นเยอะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีด เข้าเกียร์ง่ายคลัตช์นุ่มเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คหัวกลับ ขนาดใหญ่ให้ความมั่นคงดีมากเวลาเข้าโค้งหรือเจอถนนไม่เรียบ ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคปรับพอ preload ได้รองรับทั้งการขี่คนเดียวและขี่ซ้อน ถือว่าตอบโจทย์ถนนเมืองไทยที่มีทั้งหลุม ทั้งลูกระนาดทั้งทางขรุขระ ระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS จากโรงงานการเบรกมั่นใจใช้งานจริงในเมืองหรือทางไกลก็เอาอยู่ ดิสหน้าให้แรงเบรกที่ดีควบคุมง่ายไม่กระชากเกินไปเหมาะกับผู้ขี่ทุกระดับตั้งแต่มือใหม่จนถึงคนที่มีประสบการณ์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบของ Royal Enfield ทำให้สามารถใช้งานนำทางได้เหมาะกับสายเดินทางหรือคนที่ชอบขี่ออกทริปต่างจังหวัด ถ้าพูดถึงการใช้งานในประเทศไทย Guerrilla 450 ถือว่าเหมาะมากด้วยขนาดเครื่องยนต์ที่ไม่ใหญ่เกินไป ไม่หนักจนเกินควบคุมขี่ในเมืองก็คล่องขี่ออกต่างจังหวัดก็สนุกเหมาะทั้งการใช้งานทุกวันไปทำงานไปคาเฟ่ไปเที่ยวหรือจะเอาไปแต่งเพิ่มความหล่อก็ทำได้ง่าย เพราะตัวรถมีฐานที่ดีมาก อีกหนึ่งจุดที่หลายคนสนใจคือเรื่องอัตราสิ้นเปลือง จากการใช้งานจริงเครื่องยนต์ 450 ซีซีตัวนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 25-30 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับรถคลาสนี้ และถังน้ำมันที่ให้มาค่อนข้างใหญ่ทำให้วิ่งได้ไกลไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือราคา Royal Enfield Guerrilla 450 รุ่นปี 2025 ในประเทศไทยจากข้อมูลและการประเมินราคาในตลาดไทย รุ่นนี้จะมีราคาจำหน่ายประมาณ 200,000 ต้นถึงกลางขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่นำเข้ามาจำหน่ายในไทย หากเทียบกับสเปคเครื่องยนต์และคาแรคเตอร์ของรถถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครไม่ใช่รถตลาดจ๋าแต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Guerrilla 450 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าลองมาก โดยเฉพาะคนที่เบื่อรถญี่ปุ่นแนวเดิมๆอยากได้ฟีลการขี่ที่มีอารมณ์มีตัวตนรถรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ Royal Enfield Guerrilla 450 2025 ไม่ใช่รถที่แรงที่สุด ไม่ใช่รถที่เร็วที่สุด แต่เป็นรถที่ขี่สนุกมีคาแรคเตอร์และเหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยจริงๆ ใครที่กำลังลังเลอยากได้รถคันเดียวที่ใช้ได้ทุกวัน และยังพาเราออกไปเปิดโลกบนท้องถนนได้ Guerrilla 450 คือรถที่ควรไปลองขี่ด้วยตัวเองสักครั้ง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride with T เพื่อไม่พลาดรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆในตลาดเมืองไทยแล้วพบกันคลิปหน้าขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ